สวัสดีค่ะ สวผู้ป่วย อยาก มาหัดเลี้ยง บอนสี มันมีแต่สวยๆ แต่ราคามันแพงแพง ถ้าไหนถูกก็ไม่สวย แล้วก็ต้องใช้เวลากว่าจะโต แล้วเราเป็นคนใจร้อน เราจะเลี้ยงได้ยังไง ป่วยก็ยังป่วยอยู่ เจ็บสะบัก ปวดกระเพาะ กรดไหลย้อน ไทรอยด์ ความดันไขมัน เป็นเยอะมากหลายโรค แต่ใจสู้นะคะ อยากเห็นผลงานเหมือนกัน เพราะมันสวย อยากหัดทำ มาใหม่จะเอาอะไรมาเสนอล่ะ ขี้ลืมทำอะไรก็ไม่ได้ อ่านหนังสือก็ไม่ได้ ก้มปวดคอ ต้องทำหรอก นอนอยู่เฉยๆก็ดีแล้ว แค่นี้นะคะ